เลขมงคลคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 มิถุนายน 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะเผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะฮะ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุด โอ้โห เห็นชัดเลยนะฮะ ที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ คุณเห็นเป็นเลขอะไรเอาตามที่เห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบน หรือคุณจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจนะครับ บางคนนี่มีเคล็ดลับอีกต่างหากนะ เอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ต้องสุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว หรือเลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้เพื่อนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ